สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ นะครับ เจ้าของวลีเด็ด คนซื้อไม่ติ คนติไม่ได้ซื้อ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า รถกระบะ MG Extender สองจุดศูนย์ D ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นประกันศูนย์เหลืออีก สี่ ปีเต็มนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเจ้ากระบะคันนี้มันโดนที่อะไรนะครับ โดนใจหรือเปล่า โดนตรงไหนนะครับ ตามผมมาดูเลย เดี๋ยวมาดูจุดเด่นของมันกันนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
ความรู้สึกแรกที่อยู่หน้ารถเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมรู้สึกว่ารถมันคันใหญ่มากๆนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความใหญ่แล้วแบบการตกแต่งของเขาเนี่ยการดีไซน์ต้องบอกว่า มันดูสปอร์ต มันดูเข้ากับยุคสมัย มันดู ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ อย่าง <laughs> นะครับโอเคกระจังหน้านะครับล้อมรอบด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับสวยงามนะมีโลโก้ MG นะครับ Morris Garage อยู่ตรงกลางนะครับอาถัดมาเลยนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเดินขอบโครเมียมนะถือว่าสวยงามมากเลยนะครับอาตามมาต่อนะครับเรามาดูกันที่ล้อนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะครับซีรีส์ยางจะเป็น สองสี่ห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะอย่างที่ผมบอกนะครับรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับยางก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับสภาพดอกยางต้องบอกก่อนว่า เอาไปนะครับ เปลี่ยนดีกว่าเพราะดูจากดอกยางเนี่ยผมสันนิษฐานเลยนะคันนี้จอดเยอะนะครับโอเคนะครับถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ ก็สวยงามนะเป็นปรับและพับไฟฟ้าเลยนะครับ นี่นะครับด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถกดล็อกและปลดล็อกรถจากกุญแจได้เลยนะครับและเขาก็ให้บันไดเสริมข้างมานะครับ ซึ่งบันไดเสริมข้างเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะรถคันใหญ่ขนาดนี้นะผมมองว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่นะครับ ตรงอื่นสวยหมดเลยแต่บันไดข้างมันดันเป็นสีเงินนะครับผมอยากให้ถ้าเป็นสีดำผมว่ามันจะเท่กว่านี้อีกนะ ตามมาต่อนะสภาพสีโดยรวมผมบอกว่าสภาพสีโดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเอามาใหม่นะครับ นี่นะครับผมล้างภายนอกเท่านั้นนะครับตามมาต่อเลยนะครับทางด้านท้ายรถนะครับก็เหมือนรถกระบะทั่วไปแต่ผมก็รู้สึกว่า มันดูแข็งแกร่งนะครับ ด้วยโลโก้ขนาดโลโก้เขายังออกแบบมาสวยเลยนะครับนี่นะครับไฟท้ายนะครับทั่วไปแบบรถกระบะทั่วไปนะครับนี่นะครับมีกล้องมองหลังให้มานะครับอยู่บริเวณด้ามจับนะครับนี่โลโก้ MG นะครับบันไดท้ายนะครับบันไดเสริมท้ายผมว่าบันไดเสริมท้ายสีดำอ่ะสวยดีครับเป็นแบบที่ผมอยากได้แล้วแต่ว่า ข้อเสียของการเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาต้องใช้เป็นสีเงิน บันไดอย่างนี้นะครับมันลื่น <laughs> นั่นแหละครับข้อเสียของบันไดอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับอ่าก็จะมีนี่นะครับเซ็นเซอร์มานะครับแล้วก็ด้านใต้ก็จะมียางอะไหล่ให้มานะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ โอ้ฝาท้าย ฝาท้ายมีน้ำหนัก มากแปลว่ารถแข็งแรงนะครับแปลว่ารถแข็งแรงแล้วก็นี่พื้นที่ด้านท้ายนะครับสังเกตเขาจะมีขนาดใหญ่กว่ากระบะทั่วไปเพราะว่าอะไรครับเขาทำส่วนเว้าโค้งมาให้นะครับด้านท้ายจะเป็นที่เก็บของแบบใหญ่มากๆนะเอาไปนี่ผมว่าคุ้มแน่นอนเลยนะครับอ่ายังไม่มี liner เนาะแต่ไม่ต้องห่วงนะลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะ ผมแถม liner ให้เบิกไปแล้วเบิกศูนย์ไปแล้วรอมาใส่นะครับสบายใจได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในรถดีกว่าว่าเจ้า MG เนี่ยจะน่าประทับใจขนาดไหนนะครับตามผมมาเลยครับตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของเจ้า MG แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกแรกนะมันกว้างกว่ากระบะคันอื่นๆที่ผมเคยเข้ามานั่งการออกแบบนะครับแผงข้างของเขาที่ทำให้สรีระของแขนผมเข้าไปในรูนี้นะผมรู้สึกว่ามันกว้างขวางมากเลยแล้วเบาะเขาเนี่ยดีไซน์เบาะเขาออกแบบมาให้แบบ นั่งสบายแล้วก็แน่นมากๆนะดูสภาพเบาะได้เลยนะครับเนี่ยแน่นๆนะครับไม่มีการยุบตัวไม่มีรอยไม่มีคราบใดๆเลยนะสวยงามสุดๆนะแล้วก็คันนี้อ่ะผมบอกเลขไมล์ก่อนเลยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะ MG รับประกันห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเพราะฉะนั้นคันนี้ประกันเหลือสี่ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลนะครับเอาไปสบายใจหายห่วงใช้ยาวๆนะอ่ะเรามาดูสภาพคอนโซลใหม่ๆสวยๆนะครับนี่นะครับการตกแต่งของเขานะโอ้ มันเป็นหนังนะแล้วมีด้ายเดินนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ช่องเก็บของนะครับอ๋อก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับดูแข็งแรงมากๆโอเคอ่ะถัดมานะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นรับสายวางสายได้แต่ว่า ผมขอตินิดนึงแล้วกันมันงงๆนิดนึงตรงที่ว่า ปกติสมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนคลื่นใช่ไหมถ้าเราดันขึ้นมันคือการเพิ่มใช่ไหมครับดันลงมันคือการลดใช่ไหมหาขึ้น เอฟ เอ็ม อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นการดันขึ้นแล้วเป็นการลดลงแต่ดันลงเป็นการเพิ่มขึ้นนะครับสัญลักษณ์มันบอกอยู่นะก็อาจจะงงนิดนึงนะครับโอเคแต่ว่าที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวเป็นแบบรถปกติทั่วไปก็คือไฟเลี้ยวอยู่ขวาปัดน้ำฝนอยู่ซ้ายนะครับจะไม่เหมือนพวก เอ็ม จี สาม ที่แบบ ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายปัดน้ำฝนอยู่ขวาเนาะอันนั้นมันจะออกแบบยุโรปจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคนะครับประทับใจสุดๆกับหน้าจอสิบนิ้วตรงกลางของเขาต้องบอกเลยว่าหน้าจอเขาให้มาใหญ่มากๆแล้วนี่ มันสามารถกดดูนะครับ เครื่องเสียงมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้นะครับ อ่าเป็น Apple CarPlay นะ แต่ว่า เวลาเรากดนี่นะครับ รูปแบบการล็อกประตูนะครับ มีเสียงกับไฟส่องไหม เมื่อดับเครื่องให้รถปลดล็อกเลยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มี speed sensor door lock นะ ถ้าเมื่อรถวิ่งถึงความเร็วที่กำหนดประตูจะล็อกให้เองนะครับ เออ มันสามารถปรับอยู่ในนี้ได้ด้วยนะ พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อ่าเรามาดูกันนะ ก็ถือว่าออกแบบมาดีแต่ขอติเรื่องหนึ่งจอมันใหญ่ก็จริงครับ แต่การแสดงผลผมรู้สึกว่าภาพมันไม่ได้คมและเข้ม ผมคิดว่าถ้าภาพมันคมและเข้มเนี่ย ถ้าเขาปรับปรุงมาน่ะ โห เป็นแบบฟังก์ชันที่โหดมาก เพราะน่าจะใหญ่ ใหญ่สุดๆ เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับ ที่ให้จอมาใหญ่ขนาดนี้นะ ถัดลงมานะครับแอร์จะไม่ได้เป็นระบบออโต้นะครับ แต่สามารถปรับได้แบบกว้างขวางมากๆ ปรับลมแอร์ ปรับน้ำยาแอร์ ปรับทิศทางของแอร์ ถือว่าฟังก์ชันเขาเต็มๆนะ ทางด้านซ้ายนี่ดูนะครับ มีระบบขับขี่ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคันนะครับ เวลาเราขับอยู่ในเมืองไม่ต้องการอัตราเร่งอะไรที่แบบรุนแรงมาก ก็กด Eco Mode ได้เรื่องประหยัดน้ำมันด้วยถูกไหมครับ โอเค ทางด้านขวามี Traction Control ระบบ อ่า เครื่องยนต์อัจฉริยะนะทำให้เราแบบเวลาขึ้นเขาลงเขานะมันจะช่วยดูเรื่องรอบเครื่องให้เรานะครับ ถัดลงมาด้านล่างจะมีช่อง ยู เอส บี สองช่อง ช่องซ้ายเนี่ยใช้เสียบโทรศัพท์นะเขาบอกมาเลยนะ เกียร์ของเขาออกแบบมาได้สวยงามนะ นี่นะครับ มี หก เกียร์แล้วก็มีเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ปกติถ้ารถรุ่นรุ่นอื่นๆอ่ะ ถ้าแบบจะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องดึง มันจะมีที่ดึงใช่ไหม หรือจะมีแบบต้องกดลงไปแล้วต้องถึงจะเข้าเกียร์ถอยได้ใช่ไหมครับ MG เขาให้เป็นปุ่มกดอยู่ด้านหน้าตรงนี้มา ต้องบอกเลยว่าก็เป็นการใส่ใจรายละเอียดทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ อ่า มีช่องเก็บของนะ เดินด้ายแดงมาตรงกลางนี่โอ้สวย ช่องเก็บของก็เดี๋ยวผมล้วงแป๊บนึง อ่า ก็ทั่วไปนะครับ ประมาณข้อมือเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้กว้างแล้วก็ไม่ได้แคบนะ ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า ถัดมาทางด้านขวานะครับ ไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าปัดนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างสองข้างเนี่ยเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะ แล้วก็ กระจกสองบานเป็นไฟฟ้าแต่เป็นออโต้ฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับ แต่ผมขอติเรื่องนึงนะครับ สิ่งที่ผมมองไม่เห็นนะของ MG เลย ที่แผงประตูเนี่ย ผมไม่เห็นไอตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรระบบล็อกอะ ซึ่งใช่เขาให้ central lock มาครับไม่ได้ยินเสียงอยู่ว่ามันล็อกและปลดล็อก แต่ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้ล็อกยังหรืออันนี้ไม่ล็อก คือปกติเราจะมีให้เห็นเนาะซึ่งมันจะทำให้เรารู้เลยว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกเนาะอันนี้แบบมันอาจจะล้ำก้าวล้ำไปข้างหน้าแล้วแต่แบบผมคิดว่าการที่เรามองเห็นอยู่อ่ะ มันจะดีกว่าเนาะเราจะได้รู้นะครับ โอเคนะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังเลยดีกว่าแป๊บนึงนะครับ เออ เลื่อนให้ดูสดๆเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดูสดๆมาครับเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ มีบันไดข้างแต่ไม่ใช้ <laughs> โอเค ผมบอกเลยว่า MG เนี่ย ด้านหลังนั่งได้แต่ไม่สบาย เพราะว่าหลังมันตรง เป็นเพราะผมตัวใหญ่ด้วยแหละครับ แล้วก็ผมไม่เหมาะกับการนั่งท้ายกระบะเนาะแต่อย่างหนึ่งที่มันแบบ อลังการกว่าทุกๆยี่ห้อแน่นอน headroom เหลือโคตรเยอะนี่ครับ ข้างหลังมัน headroom เหลือเยอะมาก MG เนี่ยต้องบอกว่า เขาก็ออกแบบมาได้แบบถือว่าดีนะ ก็ถือว่านั่งได้อะแต่นั่งไม่สบายเท่าไหร่ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็คันนี้ โดนหรือเปล่าเกิดอุบัติเหตุไหม มาดูกันคันนี้โดนหรือเดิมนะครับ ตามผมมาเลยครับ ผมอยู่ด้านหน้าตัวรถแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าอ่าเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ คันนี้เคยแกะน็อตฝากระโปรงนะครับ แต่ว่าสันนิษฐานว่าเป็นการแกะไปทำสี เพราะว่าสังเกตรูที่ฝากระโปรงเนี่ยกลมๆคมๆชัดๆนะตามมาดูเลยนะครับ อ่ามีเม็ดอาร์คคมๆด้านหน้าขนาดนี้นะครับ เดิมแน่นอนเนาะอ่าเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ ที่ประตูบานหน้านะครับ เปิดแคปเลยนี่ผมให้ดูนี่ แคปของเขาเนี่ยจะเป็นการเปิดออกมาอย่างนี้นะ ก็ถือว่าทำให้ขึ้นลงรถง่ายดีนะ ขนาดใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู โอเค นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยกลมนะครับ จากโรงงานไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ เฮ้ยถือว่า MG เขางานดีอยู่นะครับ ดูงานเม็ดอาร์คเขานะโอ้โหโรงงานเขาถือว่ามีมาตรฐานดีเลยนะครับ โอเคทางมาดูทางด้านแคปกันบ้างนะครับโอเคนะครับไล่เลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับโอเคดูน็อตนี่ครับน็อตน็อตประตูไม่เคยถูกแกะนะอ่าไล่ลงมา ด้านล่างก็ไม่เคยถูกแกะนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับโอเคนะอ่าดูตรงนี้กันต่อดีกว่า นี่ตรงนี้ตรงนี้สติกเกอร์อยู่ครบนะแต้มสีจากโรงงานนะน็อตไม่เคยถูกแกะนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับอ่าตามมาต่อด้านหลังนะครับ อ่าดูนี่เลยครับนี่แต้มสีโรงงานยังอยู่นะแต่ว่ามันเป็นรถเข้าใหม่นะผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดละเอียดนะครับแต่เดี๋ยวเราลูกค้ามารับรถเนี่ยใหม่กริบแน่นอนนะครับอ่ะดูนะเดิมๆเลยนะไม่เคยถูกขันเลยนะข้างในก็ไม่เคยถูกขันนะดูข้างในนี่ก็ไม่เคยถูกขันนะครับเดิมๆอ่ะไล่ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าครับ อ่ะไล่ลงมาเลยเนี่ยแต้มสีมาร์กสีโรงงานอยู่ครบนะน็อตข้างในก็ยังไม่เคยถูกขันนะถ้ามันมีอุบัติเหตุอะมันต้องมีการขันซ่อมมั่งแหละอันนี้แปลว่ารถคันนี้เดิมๆเนาะ ไปฝาท้ายเอาเรื่องเลย หนักดีแล้วครับที่มันหนักแปลว่ามันแข็งแรงครับขอแกะแป๊บนึงนะครับ โอเค อ่ะเข้ามาดูเลยครับนี่ครับเป็นอาร์คเรียงตัว สวยกลมคมคมชัดๆนะครับ เดิมๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ อ่าตามมาต่อดีกว่าดูตรงแคปมั่ง นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะอะไรไปดูน็อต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  cab น็อต cab ไม่เคยถูกแกะนะครับ mark สีโรงงานยังอยู่ทุกอย่างครบเพราะฉะนั้นคันนี้เดิมๆแน่นอนนะอย่างที่ผมบอกนะครับซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์สบายใจหายห่วงนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาแต่ว่าเนี่ย เป็นการยืนยันว่ารถที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนดูในวันนี้หลักฐานต่างๆผมแสดงให้ดูว่ารถของเราเดิมแค่ไหนนะครับโอเคนะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือทดลองขับไปดูดีกว่าว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแรงม้า มันเป็นยังไงกำลังดีแค่ไหนนะครับตามผมมาเลยครับ มาครับไปทดลองขับกันนะครับไปเกียร์กระปุกขับไม่ยากนะบอกก่อนนะ มานี่นะครับร้านของเรานะครับวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับโทรมาเลยนะศูนย์ แปด หก สามศูนย์ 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 ร้านของเราตั้งอยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปักใต้นะครับอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับโอเค เดี๋ยวไปเริ่มขับกันขออนุญาตรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับไปครับ กำลังก็ถือว่าโอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็โชคโคกไปนิดนึง ถือว่าโอเคนะครับ ก็การตอบสนองของคันเร่งก็ถือว่าใช้ได้ ไม่อืดนะครับ ช่วงล่างโอเคเดี๋ยวลองพวงมาลัยหน่อยดีกว่า พวงมาลัยก็ถือว่าไม่ได้คมกริบนะครับก็ตามสไตล์รถกระบะนะผมว่าเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับ ได้ยินเสียงไหม ฟู่ฟู่ <laughs> สายซิ่งสายซิ่ง โอเคก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะผมว่าก็เป็นกระบะอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันที่กว้างขวางบรรทุกได้เยอะนะครับแล้วก็เรื่องศูนย์บริการเนี่ยต้องบอกว่า MG เขารับประกันว่าถ้าเอารถไปเข้าศูนย์เขามีรถคันใหม่ให้มาใช้ทดแทนระหว่างที่เราเอารถไปเข้าศูนย์นะครับการรับประกันเขาก็ถือว่าออกมาดีมากๆเลยนะ ตอนถอยหลังก็ถือว่าโอเคนะผมว่า กล้องมันใหญ่ดีนะจอมันใหญ่ดีแต่อย่างที่ผมบอกจอมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะผมจะสังเกต ความคมมาจากอันนี้ตลอดของรถทุกคันก็คือ ผมชอบดูป้ายทะเบียนรถคันหลังนะครับแต่ถามว่าดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องนะไว้กัดระยะได้โอเคเดี๋ยวผมลงไปสรุปราคาและโปรโมชั่นให้ดูแล้วไปดูกันว่ารถคันนี้โดนอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าของวลีเด็ดคันนี้คนซื้อไม่ติคนติไม่ได้ซื้อนะครับ คันนี้โดนที่อะไรโดนที่หนึ่งนะครับขนาดใหญ่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางท้ายกว้างขวางวางของได้เยอะกว่ากระบะทั่วไปตามปกติโดนใจที่สองนะช่วงล่าง ช่วงล่างดี ผมถือว่าเจ้าคันนี้ช่วงล่างนี่ถือว่าแน่นและนุ่มสบายมากเลยนะครับ โดนที่ สาม คันนี้เลขไมล์น้อยแค่หลักหมื่นไม่กี่หมื่นเอง โดนใจที่ สี่ นะครับ คืออะไรครับ ประกันศูนย์เหลืออีก สี่ ปีเต็ม ผมขอย้ำอีกทีนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็นรถกระบะนะครับ MG Extender นะครับ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ รุ่น สองจุดศูนย์ ดี นะครับสำหรับราคาผมขายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้ท่านดู ติดตามผมมานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.